แปลว่าไม่ใช่นะคะ
อาจารย์ทำไมโจหัวแบบนี้ครับวันนี้มันเกี่ยวยังไงฮะนาฬิกาแบรนด์เนมกับสินค้าเกษตรมันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่พูดนาฬิกาแบรนด์เนมเนี่ยนาฬิกาหรูเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งสิ้นใคร
อืม
ครับอ่ะ
จะไปยืมเพื่อนมาไม่เกี่ยวกับผม
อ่ะครับเป็นนี้เป็นตัวนาฬิกาจริงๆเป็นตัวนาฬิกาจริงๆฮะ
สาระสำคัญของการ ใช่ไม่เกี่ยวผมไม่ต้องไปโยงนะ คืออย่างนี้ครับผมเนี่ยนั่งตั้งข้อสงสัยนั่งตั้งข้อสังเกตมานานแล้วว่า ทำไมนาฬิกาหรูๆนาฬิกาแบรนด์เนมเนี่ยดร.คุณลิซ่าคงทราบท่านผู้ฟังพี่น้องชาวใต้ ทำไมมันแพง
อืม
เป็นตั้งข้อสังเกตไหมฮะ
อืม
ทำไมมันแพง
ค่ะ
นะ
ครับ
ผมแล้วก็ผมก็มาเปรียบเทียบว่าแล้วสินค้าเกษตรเนี่ยทำไมมันถูก
มันไม่เออนั่นน่ะสิทำไมที่นาฬิกาเนี่ยโอ้ยเรือนเล็กนิดเดียวเองนะอาจารย์เรือนเล็กนิดเดียวเองนะเป็นแสนเป็นล้านในขณะที่สินค้าเกษตรเนี่ยเป็นภูเขาเลากาเลยนะ
เป็นล้าน ใช่ถูกนะฮะ
ราคาไม่ถึงอ่ะเออฮะนั่นน่ะสิ
นาฬิกาไม่ถึงนาฬิกาไม่ถึงนะคราวนี้ผมคิดว่าขณะ เราที่จะพูดวันนี้ก็คือมาถอดรหัสการทำตลาดของนาฬิกาแบรนด์เนมเขาทำยังไง
ค่ะ
อือฮึ
เพื่อจะได้ส่งตรงไปที่ภาคเกษตรไทย ส่งตรงไปที่สินค้าไทยว่าเฮ้ยคุณต้องกลับมาคิดแล้วนะ สิ่งที่ผมพูดวันนี้จะเป็นกระจกสะท้อนไปสู่ภาคการผลิตของประเทศไทยก็คือภาคเกษตรกรรมก็คือสินค้าเกษตรว่าเขาทำยังไงอย่างนี้นะครับ part แรกของการพูดคุยก็จะเป็นเรื่องของ กลยุทธ์ด้านการตลาดของนาฬิกาแบรนด์เนมก่อนนะคุณลิซ่าด็อกเตอร์ท่านผู้ฟังครับว่าวันนี้เนี่ยในการมีนาฬิกาหรูนาฬิกาแบรนด์เนมเนี่ยมันมี4วัตถุประสงค์
ค่ะ
ครับ
มันมี4วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ข้อที่1ก็คือว่าเรามีนาฬิกาไว้เพื่อดูหลัก เวลาถูกไหมฮะ
อือหือ
ดูเรามีนาฬิกาไว้ดูเวลา
ค่ะ
นะแต่กรณีของ ถ้านาฬิกาทั่วไปก็ไว้ดูเวลามันไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่าเรื่องการดูเวลาใช่ไหม
อือหือ
ครับ
เดือนละ100-200ก็จะดูเวลาได้แล้วนะแต่ทำไมมันแพงอันที่หนึ่งฮะดูเวลาอันที่สองนี่นะครับ เพื่อความสวยงาม
ครับ
ความสวยงามหลายท่านอาจจะแย้งผมว่าอ๋อราคาถูกๆมันก็สวยงามก็แล้วแต่มองนะฮะแล้วแต่มองนะเพราะนั้นหนึ่งดูเวลานะวัตถุประสงค์ของการมีนาฬิกาหรือวันนี้หนึ่งดูเวลา
อือหือ
สองเพื่อความสวยงามนะฮะความสวยงามเนี่ยมันมี story ของมันมันมีระยะเวลาของการที่แบรนด์นี้เนี่ยมันผลิตมานานนะฮะมันมี story ของมัน นะมันไม่ใช่มีวันสองวันนะครับหนึ่งดูเวลาสองเป็นเพื่อความสวยงามสามน่าสนใจ คุณลิซ่า
ค่ะ
เพื่อการลงทุน
อืม
อืม
เพื่อการลงทุน
ค่ะ
ทั้งสองท่านไม่แน่ใจทั้งสองท่านมีกี่เรือนผมคิดว่าหนึ่งในนั้นผมว่าท่านสองท่านเนี่ยนะฮะ คิดถึงเรื่องการลงทุนแน่ๆนะหนึ่งดูเวลาสองสวยงามสามเรื่องการลงทุนสี่ฮะ
อืม
ภาพลักษณ์
ค่ะ
performance ของคนคนนั้นนะฮะมันดูดีขึ้นมาทันทีนะเพราะนั้นนาฬิกาแบรนด์เนมนาฬิกาหรูเนี่ยคนที่ใช้เนี่ยไว้สี่วัตถุประสงค์ ถ้าดูราคาอย่างเดียวนะครับผมว่าราคาไม่สูงแน่ๆถ้าดูเพื่อวัตถุประสงค์ราคาแล้ววันนี้คนที่ใส่นาฬิกาหรูๆนาฬิกาแบรนด์เนมนี่นะครับผมว่าเขาไม่ได้ดูไว้ดูเวลาหรอกนะเราดูเวลาเราดูจากมือถือได้เลยนะ
อือฮึ
เขาใส่เพื่อวัตถุประสงค์สองครับสวยงามสี่ครับภาพลักษณ์ส่วนการลงทุนเนี่ยเก็บไว้ในใจ
ครับ
นะเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจเพราะนั้นสิ่งที่มันแพงก็คือหนึ่งสวยงาม การลงทุนและก็ภาพลักษณ์นะนาฬิกาปัจจุบัน นะนาฬิกาปัจจุบันนี่นะครับทั้งหมดนะฮะแบรนด์เนมทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีอยู่ประมาณในโลกนี้นะฮะมีอยู่ประมาณ 1.5 ต่อปีนะครับ
อือฮึ
1.5 ล้านเรือน
อืม
อืม
1,500,000 เรือน นะประมาณนี้นะประมาณนี้นะ1,500,000 เรือนนะครับใน1,500,000 เรือนเนี่ยผมไม่สามารถจะบอกยี่ห้อได้นะ
ค่ะ
ผมคิดว่าด้วยความเกรงใจท่านทั้งสอง นะเดี๋ยวหาว่าผมเป็นโฆษณาให้เขานะผมขอใช้ว่าแบรนด์เป็นตัวย่อแล้วกันนะฮะตัวย่อก็คือแบรนด์ R นะฮะ
ครับ
อือฮึ
1,500,000 เรือน นะฮะในแบรนด์ R เนี่ย ครอง Market Share อยู่ประมาณ 30%
อือฮึ
อืมอันนี้เป็นเจ้าตลาดเนาะครับแบรนด์มงกุฎแบรนด์มงกุฎเนี่ยนะฮะ
30% ดร. ตลาด เอาเข้าไปเอาเข้าไป
เอาไม่บอกชื่อไงไม่บอกชื่อไง
คือที่ผมยกตัวอย่างคือมันมีหลายแบรนด์มากแต่ว่าผมคิดว่าคนไทยน่าจะประมาณสัก 3-4 แบรนด์นี่แหละที่เล่นกันอยู่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
นะ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีความแปลกของมันอะไรหลายๆอย่างนะเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามผมมานะผมไม่ได้ดูเวลาจะเบรกหรือเปล่า
ครับ
แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่คนไทยชอบและพูดถึงมากแบรนด์ PP
อือฮึ
อือฮึ
แบรนด์ PP เนี่ยประมาณ 4% market share ในตลาดโลกนะครับไม่ได้ผมคิดว่าใน
ฮะ
market share ในตลาดโลกกับ market share ในเมืองไทยก็น่าจะผมว่าน่าจะใกล้ๆกัน
ค่ะ
นะ
ฮะ
แบรนด์ R 30 แบรนด์ PP สัก 4% แบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์
อือฮึ
RM นะฮะ
ฮะ
RM นี่น้อยหน่อย RM แต่ RM ก็จะโอ้โหแพงมากนะ RM นี่จะเป็นประมาณสัก 2% ในตลาดโลก
อือฮึ
1,500,000 เรือนกระจายไปหลายหลายแบรนด์แต่แบรนด์ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนไทยเล่นกันเยอะนะครับ ผลิต1,500,000ความต้องการเท่าไหร่ เวลาพูดถึงความต้องการเนี่ยวิเคราะห์ยังไงนะผมคิดว่าคนทำงานคนชั้นกลางนี่อยากได้นาฬิกาแบรนด์เนมและหรูไว้ประดับใน4เรื่องอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาสวยงามใส่แล้วสวยงาม
ครับ
อะไรล่ะภาพลักษณ์และที่แน่ๆลงทุน
ลงทุนครับ
ลงทุนนะฮะความต้องการของเขาเนี่ยฮะ1,500,000เรือนความต้องการของเขาเนี่ยนะครับ อยู่ มีความต้องการอยู่คิดจากรายได้คนชั้นกลางขึ้นไปนะฮะชั้นกลางขึ้นไปแล้วก็สูงด้วยนะครับ
อือฮึ
มีความต้องการอยู่ 2,500 ความต้องการก็คือมีคน 2,500 ล้านคน ตกล้านไม่ได้นะ 2,500 ล้านคนคุณลิซ่าเห็นว่าผลิตน้อยมาก
ค่ะ
แต่ความต้องการเยอะมาก
อือฮึ
ในความต้องการถ้าเอากลมๆดีกว่า 2,000 ล้านคนแล้วกัน ใน 2,000 ล้านคนนี้อย่างน้อยอยากจะมีไว้1เรือน ใน1ชีวิตเนี้ยอย่าง1เรือน ใน
อืม
2,000 ล้านคนเนี่ยก็มีหนึ่งในนั้นนี่ก็อยากจะได้อีกหลายๆเรือน ท่านเห็นความต้องการมันไหมฮะ
ค่ะ
เห็นความต้องการไหมฮะมันเยอะมากโอเคเมื่อมันเป็นแบบนี้ผลิตน้อยความต้องการมากกลยุทธ์เขาทำยังไงรู้ไหมครับ นาฬิกาพวกนี้ผม study เรื่องนี้พอสมควร คุณลิซ่าด็อกเตอร์ท่านผู้ฟังทั้งหลายผมว่าท่านมีนาฬิกาพวกนี้อยู่ วันนี้ท่านไปหาเลยไม่มี ในช็อปไม่มีในร้านค้า
อืมคือตอนเนี้ยคือมีเงินก็ไม่ได้นะเพราะว่าต้องไปต่อคิวต้องไปอะไรกันคือมันไม่ใช่อยู่ดีๆมีเงินเท่านั้นก็เดินไปปุ๊บก็จะซื้อได้เลยนะฮะนาฬิกาพวกเนี้ย
ในอาเซียนมีการเล่นแร่แปรธาตุในประเทศไทยในมาเลเซียในสิงคโปร์มีการเล่นแร่แปรธาตุยังไงรู้ไหมครับเรื่องการตลาดก็คือว่า ด็อกเตอร์อยากได้ใช่ไหม
ครับ
ด็อกเตอร์เอาอย่างนี้ไหมด็อกเตอร์ไป waiting list ไปคอยก่อน
อืม
เมื่อก่อนเป็น waiting list ตอนนี้มีคำใหม่ wish list
ครับ
อือฮึ
ประสงค์อยากจะได้ใช่ไหม
ค่ะ
waiting คอย wish list ประสงค์อยากจะได้ตอนนี้มีใหม่เลย interesting list ท่านไปอยู่ในรายการที่อยากจะสนใจอยากจะได้ไอ้นู้นประสงค์จะได้อีกอันก็เป็น
ครับ
รายชื่อที่ต้องคอยไปมันมีสามช่องในตอนนี้
โห
เมื่อมันมีมากๆแบบนี้ มันเกิด2ตลาดเกิดขึ้นเลยนะฮะด็อกเตอร์เพราะฉะนั้นถ้าด็อกเตอร์ไปร้านนาฬิกาแบรนด์เนมขนาดนี้ไม่มีของ ทุก ในสามแบรนด์ที่ผมพูดถึงไม่มี 100% แต่ถ้า ไล่ลงไปเรื่อยๆที่แบรนด์ที่ไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่ก็จะมีของ มันก็เกิดแบบนี้ครับคุณลิซ่าอยากจะซื้อนาฬิกาสักแบรนด์หนึ่งแบรนด์หรูนะฮะ
ค่ะ
โอเคคุณลิซ่าอยู่ใน waiting list ใช่ไหมแต่อยากได้เหลือเกินอยากได้ใจจะขาดฉันนอนไม่หลับแล้วฉันต้องได้แบรนด์นี้เนี่ยนะสักหนึ่ง
อือฮึ <chuckles>
ครับ
เรือนครั้งหนึ่งในชีวิตของฉันนะ
ค่ะ อืม
ผมเสนอคุณลิซ่าว่าคุณลิซ่าอยากได้จริงจริงใช่ไหมเพราะนั้นคุณลิซ่าซื้อพ่วงสิครับ
อืมยังไงฮะซื้ออะไรพ่วงฮะ
ซื้อพ่วงสิครับ ซื้อนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งพ่วงคุณลิซ่าสนไหม คุณลิซ่าสนไหม
อืม
อือหือ
เดิมราคา
ต้องซื้อสองเรือนเลย
กลายเป็น2เรือนถ้าคุณอยากดีลิซ่าอยากได้จริงๆใช่ไหม
อืม
พ่วงสิครับพ่วงปั๊บคุณลิซ่าเมื่อกี้อยู่ใน waiting list ประมาณที่100อ่ะคุณลิซ่าจะขยับขึ้นมาเป็นที่1ทันที
อืม
เอาไหม นี่คือนี่เป็นในประเทศไทยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ มาเลเซียด้วยนะครับ
อืม
สิงคโปร์ด้วยนะครับท่านด็อกเตอร์ครับ มันไปอย่างนี้หมดเลยอันที่หนึ่งอันที่สองมันถูกแยกสองตลาด ก็คือว่าถ้าท่านไปซื้อในช็อปนี่นะครับนั้นท่านไปซื้อในช็อปราคาไม่แพง
ค่ะ
ครับ
แบรนด์หนึ่งก็ประมาณถ้าธรรมดาก็ประมาณสัก200,000
ฮะ
แล้วถ้าท่านไปซื้อนอกช็อป นะนอกช็อปนะร้านทั่วๆไปนะที่ไม่ใช่อยู่ในห้างหรือไม่ที่เขาไม่ใช่แบรนด์ของเขาไม่ใช่เป็นอะไรนะทางการของเขาอะ
อือหือ
เป็นร้าน official ของเขาร้านอ่าฮะ
ร้าน official เหมือนกันก็คือด็อกเตอร์มีร้านขายนาฬิกาโอเคประมาณนั้นนะ จาก200,000นะ คุณลิซ่าอยากได้ใช่ไหม400,000เอาป่ะ
โอ้โห
อืมแต่มีให้เลยนะ
500,000 เอาป่ะ
อ่ะแต่มีให้เลย
500,000 เอาป่ะ
อ่ะ
แต่ความที่คนมันอยากจะได้มากอ่ะ
ค่ะก็ยอม
มันอยากได้มันยอมจ่ายอ่ะยอมจ่าย ถ้าคุณถ้าด็อกเตอร์กับคุณลิซ่าไม่อยากจ่ายอ่ะก็คอยไปดิ
อืม
waiting list นะ10 ปีคอยไปดิ ปัจจุบันผมว่าที่คุณไปอยู่ใน waiting list นะหรือ wish list หรือ interesting list ผมว่า10 ปีท่านตั้งไว้เลย
อือหือ
10 ปี
โอ้โห ดูแล้วความน่าสนใจก็คือมันสามารถจะมาถอดเรื่องกลไกการตลาดเรื่องของการจัดการตลาดได้อย่างดีเลยนะอาจารย์ซึ่งตรงเนี้ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวในช่วงหน้าเราพักกันสักครู่หนึ่งนะช่วงหน้าเนี่ย เรามาดูซิว่าเฮ้ยเราจะถอดบทเรียนตรงเนี้ยมาใช้กับสินค้าเกษตรยังไงได้บ้างผมเชื่อว่าอาจารย์น่าจะมีมุมเนี้ยนะครับที่อยากจะ
ค่ะ
มาแชร์กับเรานะครับแต่ว่าสำหรับคุณลิซ่าเนี่ยถ้ามีทางลัดก็คือว่าถ้าไม่ waiting list เลยก็คือมีคนซื้อให้อันเนี้ยก็จะนี้จะเร็วกว่าใช่ไหมคุณลิซ่า
อันนี้จะเร็วสุดเลยค่ะและจะดีที่สุดด้วยค่ะเพราะไม่ใช่ตังเรา
เร็วที่สุด
วันนี้คนเข้ามาดู300กว่าใน Facebook
อ่า อืม
เป็นหนึ่งในที่เป็น maximum break อีกหนึ่งวันเนี่ยแสดงคนสนใจ
เพราะอาจารย์จั่วแบบนี้ไงฮะเพราะอาจารย์จั่วแบบเพราะทุกคนคาดหวังว่าเดี๋ยวอาจารย์อาจจะมีแบบว่าจับสลากเป็นแบบว่า
นาฬิกาหร
นาฬิกา R นาฬิกา PP อะไรอย่างเงี้ย
ู อ่า โอ้โห
คนก็เลยมาฟังกัน แจกไปเลยวันนี้ในหัวอัดนะครับนาฬิกา R หนึ่งเรือนอะไรอย่างเงี้ย
แจกไปเลยแจกไปเลยมีนะมันมีนะแต่มันมีของปลอมนะมีนะมี เหมือนกัน
ไม่ได้ครับไม่ได้เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาโอเคครับอาจารย์เดี๋ยวไปพักกันสักครู่นะช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาถอดกันนะฮะว่า
ค่ะ
จากบทเรียนของนาฬิกาหรูนะครับนาฬิกาแบรนด์เนมที่อาจารย์ได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะมันต้องไปอยู่ waitlist ไปอยู่ในอะไรแบบนี้นะฮะเราจะสามารถถอดบทเรียนกับสินค้าเกษตรยังไงทำให้สินค้าเกษตรเราเนี่ยมีคนมาจ่อ waitlist waiting list ของเราแบบนี้ได้บ้างนะอาจารย์คงจะดีไม่น้อยเลยนะฮะ
แหม ด็อกเตอร์สรุปดีมากสรุปดีมากสุดยอดสุดยอด
ไปพักกันสักครู่ให้อาจารย์ไปเช็ดนาฬิกานิดนึงนะฮะไป ดูนาฬิกานิดนึงไปพักสักครู่ครับ
ได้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 
กลับมาติดตามกันต่อนะคะกับรายการ Good Morning ASEAN ในช่วงนี้คุยกับนายหัวอัดค่ะเรื่องของนาฬิกาแบรนด์เนมกับสินค้าเกษตรไทยนะ
ครับ
ครับ
คะจริงๆอีกหนึ่งเหตุผลที่มีคนเข้ามาดู Facebook เยอะเนี่ยอาจจะเหมือนลิซ่าเหมือนกันพยายามสังเกตดูค่ะว่าในหัวอัดใส่นาฬิกาแบรนด์อะไรอยู่หรือเปล่า
พยายามจะจ้
<laughs> พยายามจะจ้องอยู่แต่ไม่ได้ใส่
องที่ข้อมือนะ พยายามที่จะจ้องข้อมือนะฮะว่าใส่อะไรนะ
เออ
อาจารย์อัดครับพูดถึงที่อาจารย์อัดพูดมาสักครู่เนี่ยนะครับผมนึกถึงสโลแกนเนาะของหนึ่งนาฬิกาหรูที่อาจารย์พูดเมื่อกี้คือยี่ห้อ PP ที่อาจารย์บอกเนี่ยสโลแกนของเขาคือคุณไม่ได้ครอบครองตัวนาฬิกาคุณแค่ส่งผ่านสมบัตินี้ล้ำค่านี้ให้ generation ถัดไป
อืม
อันนี้มันตอกย้ำถึงค่านิยมแล้วก็ สิ่งที่อาจารย์บอกอะว่ามันมองได้ว่ามันคือการลงทุนนะทีนี้ผมก็ยังนึกไม่ออกว่าแล้วเราจะส่งต่อข้าวโพดยางพาราจาก generation หนึ่งไปสู่ generation ถัดไปได้ยังไงอาจารย์ครับ
ครับผม วันนี้คนเข้ามาดูเยอะนะฮะ300กว่าคนนะครับ ขอบคุณคุณบำรุงนะครับที่ทักทายมาคุณชยุทธที่ คุณไพโรจน์ที่ทักทาย ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม เมื่อกี้มีสปอตอันหนึ่ง XMEX ออนไลน์ CMV ท่านผู้ฟังที่เป็นผู้ประกอบการผมคิดว่าอันนี้ดีมากนะฮะเพราะว่าฐานทูตญี่ปุ่นจัดแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมจัดท่านจะไปอยู่ถ้าท่านลงทะเบียนท่านจะไปอยู่ในฐานข้อมูลของเขา
ฮะ ครับ
และญี่ปุ่นจะมี activity ใน XMEX เยอะมากท่านจะเป็นหนึ่ง ในอันดับต้นๆที่จะถูกให้มาร่วมกิจกรรมรีบไปลงทะเบียนเสียฟรีฟรีฟรีโอเค
อืม
ดร.
ครับ
เจตถามคำถามดีมากผมคิดว่าน่าจะเป็นคำถามที่หลายคนก็อยากจะถามแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ก่อนจะไปตอบตรงนั้นเนี่ยผมขอไล่เรียงอย่างนี้ก่อนครับว่าถ้าเราถอดรหัสจากนาฬิกาหรูนี่นะครับ ต้องบอกท่านผู้ฟัง ท่านทั้งสองว่าผมมีอยู่สองคำที่อยากให้ประเทศไทยและสินค้าเกษตรเลือกตรงนี้ก่อน ผมมีคำว่า more for less
อืม
กับ less for more
อือหือ
ครับ
เราต้องเลือกตรงนี้ก่อนว่ายุทธศาสตร์ของสินค้าเกษตรเราเนี่ยจะเป็นแบบไหน ถ้าผลิตเยอะๆนะแต่ได้น้อยนะ more for less ผลิตเยอะได้น้อย
อืม อืม เอาผมสรุปให้อาจารย์นิดนึงทำน้อยได้มากกับทำมากได้น้อย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ฮะ
ถามว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นอุดมคติหรือมันเป็นไอเดียของนายหัวอัดคนเดียวหรือเปล่าแกมันอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ครับ
มันมีคนที่มันมีประเทศที่ทำสำเร็จมาแล้วก็คือว่าผลิตน้อยแต่ได้เยอะ นะประเทศนั้นเนี่ยก็คือว่าประเทศที่ผมไปเยอะเหมือนกันนะมาเลเซีย
ฮะ อ่าครับ
มาเลเซียเนี่ยผลิตสินค้าเกษตรน้อยนะครับ แต่เขาขายได้เยอะกว่า
อืม
ท่านที่รักทั้งหลายครับ ผมยกตัวอย่างทุเรียนนะฮะ
ค่ะ
เราได้ผลิตเยอะมาก แต่เราได้ประมาณเต็มที่100,000 ล้าน มาเลเซียผลิตน้อยกว่าเราหลายเท่าตัวแต่มาเลเซียผลิตได้ มูลค่าของทุเรียนมาเลเซียเนี่ยนะครับมากกว่าหลายแสนล้านคือมากกว่าประเทศไทย นั่นคือ less for more
อือฮึ
นะผลิตน้อยแต่ได้มากแต่เรากำลัง
ครับ
more for less ก็คือผลิตมากแต่ขายได้น้อย เพราะอะไรครับเพราะเราไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของตลาดเลย นะเราคำนึงถึงเรื่องของผลิตเยอะๆเอาไว้ ผลิตเยอะๆเอาไว้ก่อน นะซึ่งก็เป็นจุดตายจุดสลบของสินค้าเกษตรไทยมันต่างกับนาฬิกาแบรนด์หรูนะฮะนาฬิกาแบรนด์เนมอะไรเขาผลิตน้อย เขาผลิตน้อย ดร.เจตบอกว่าอะไรนะส่งถึงรุ่นต่อรุ่นนะฮะ ผมคิดว่ามันเกษตรไม่สามารถจะทำได้แบบนั้นเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่น่าจะไม่ได้แต่สิ่งที่ท่านจะทำรุ่นสู่รุ่นและปากต่อปากไปได้ก็คือ
ครับ
story ในสินค้าเกษตรของท่าน
อือฮึ
อืม
story ในสินค้าเกษตรของท่านว่าท่านเนี่ยมันมี story ว่า ฉันผลิตอยู่ประมาณนี้นะฮะ 1,000 กิโลนะสมมุตินะฮะต่อปีฉันผลิตไม่มากนะแต่ฉันเนี่ยฟูมฟักดูแลรักษาเอาอกจะเอาทำได้อย่างดีความตั้งใจด้วยคุณภาพของมันเนี่ย มันเป็น story มันเป็น story ที่ปากต่อปากว่าคุณต้องไปซื้อเจ้านี้สิคุณต้องไปซื้อของประเทศไทยสิมันผู้ผลิตสินค้าเกษตรดีๆทั้งนั้นเลย
ครับ
สามารถจะส่งในรุ่นนี้แหละครับนะภายใน1เดือนเนี่ยกินได้อร่อยอร่อยและดีต่อสุขภาพดีทุกสิ่งทุกอย่างปลอดสารพิษมีความปลอดภัยอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของสินค้าเกษตรไทยก่อนนะครับว่าเราจะไปแบบไหนก่อนแต่สิ่งที่เราทำอยู่ขณะนี้ more for less นะครับ more for less แล้วมันจะปรับยังไง
ครับ ทำมากแต่มูลค่าไม่เยอะไม่มากนะฮะ
ผมยกตัวอย่าง สินค้ายางพารา ผมยกตัวอย่างยางพารา
ค่ะ
ยางพาราเราผลิตเยอะมากนะแล้วเราขายได้น้อยขณะนี้ราคาตกนะวิธีการของไทยคืออะไร คุณต้องโค่นยางไปดิไป คุณต้องโค่นยาง คุณต้องโค่นยางเลยคุณผลิตเยอะใช่ไหมคุณต้องโค่นยางเอ๊ะมันก็เหมือนจะปรับไซส์ลงมานะ แต่การโค่นยางของไทยเนี่ยนะมันเป็นการโค่นด้วยภาวะจำยอมว่าราคามันตก
ใช่ไม่มีทางเลือก
ไปเพิ่มตรงไหนต่อฮะ more for less ต่อใช่ไหมครับ ไปเพิ่มทุเรียนต่อ ไปเพิ่มทุเรียนต่อ ถ้าวันหนึ่งทุเรียนตกโค่นทุเรียน ถึงทุเรียน
โค่นไปเรื่อย
ราคาทุเรียนตก โค่นไปเรื่อยๆไปปลูกตัวใหม่ต่อ
อือฮึ
มันก็จะไล่เป็นแบบนี้ผมคิดว่านี่มาเนิ่นนานมากแล้วนะอันนี้เป็น story สินค้าเกษตรไทยมาอย่างเนิ่นนานวันนี้มันต้องปฏิรูปภาคเกษตร360องศาแล้วตั้งโจทย์ว่าคุณจะ more for less หรือคุณจะ less for more เราอาจจะโยงไปคำว่า demand driven ใช่ไหมความตลาดเป็นตัวนำ
ๆครับ
คำถามที่สำคัญว่าตลาดเป็นตัวนำเนี่ยตลาดไหนนำ
อือฮึ
คำว่าผมพูดอย่างเนี้ยแบบกวนๆหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่คำว่าตลาดไหนนำก็คือหมายความว่าผมกำลังจะถามว่าตัวเกษตรกรเองกลุ่มเกษตรกรเองท่านรู้ตลาดแล้วหรือยัง ท่านรู้ตลาดแล้วหรือยัง นาฬิกาแบรนด์เนมเขารู้ตลาดว่าเขาต้องผลิตอะไรดีไซน์แบบไหนความต้องการเป็นแบบไหนเขารู้ตลาดเรารู้ตลาดแล้วยังแต่เราเน้นเรื่องการผลิต อย่างเดียวผลิตเยอะๆไม่รู้ตลาดเราก็ไปตายเอาดาบหน้าเลยครับ เราไปตายเอาหน้าถามว่าเกษตรกรอยากจะปรับไหมปรับเกษตรกรอยากปรับ แต่ปรับแล้วเนี่ยจะลดไซส์ของการผลิตลงของพืชอันนี้ลง แต่ไปปลูกพืชอีกอันหนึ่งเนี่ยที่มันมีความต้องการของตลาด แต่ว่าใครมาช่วยเขาในการทำตลาดมันเหมือนงูกินหางนะมันเหมือนพันกันทั้งหมดเลย
อืม
อือหือ
ครับ
นะมันเหมือนพันมันพันกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยจะต้องปรับ360องศาในภาคเกษตรคุณจะ more for less หรือคุณจะ less for more แล้ว demand driven ที่คุณพูดถึงเนี่ย เรารู้จริงหรือ ผมไม่ได้พูดถึงตัวเกษตรกรเองผมพูดถึงประเทศไทยทั้งหมด ที่จะมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำสินค้าเกษตรไทย นะเกษตรไทยเพราะฉะนั้นราคาเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะสูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำซึ่งอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลามันสูงสูงต่ำต่ำที่เราผลิตเยอะ ที่การแก้ปัญหาของประเทศไทยก็คือ แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ครับ
ก็เอาเงินของด็อกเตอร์เอาเงินของทุกคนเนี่ยไปแทรกแซงตลาด
อือหือ
มันเป็นการแก้
ไปอุดหนุนไปแทรกแซงอืม
ระยะสั้น และเป็นแก้ระยะสั้นและเป็นการแก้ปัญหาปลายทาง
ครับ
ไม่มีทางที่จะยั่งยืนถ้าเรายังยืนแบบนี้ไปเรื่อยๆประเทศไทยจะเจ๊ง เราต้องหันกลับมาที่ต้นของสาเหตุของปัญหามันคืออะไรในสินค้าเกษตร เกษตรไทยมีอนาคตไหมมีอนาคตขึ้นอยู่กับว่าประเทศไทยอยากจะทำให้สินค้าเกษตรมีอนาคตหรือไม่มีอนาคตขึ้นอยู่กับคุณเท่านั้นประเทศไทย
ครับ
ครับ ผมจะไป
อ่ะ
ต่อใช่ไหมผมโอเค
ได้ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเหลือสั้นๆอีกสักประมาณ2
ว่า
นาทีครับอาจารย์
อันหนึ่งนอกจากรู้เรื่องตลาดประเทศไทยอย่าขายเฉพาะสินค้าเกษตรที่มันสดอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
ประเทศไทยต้องกลับไปคิดเรื่องของการสร้างคุณค่าเพิ่มในสินค้าเกษตรที่มีอยู่และประเทศไทยจะต้องรู้ว่าขณะนี้เนี่ยตลาดโลกเนี่ยนะครับเขากำลังต้องการสินค้าที่มีคุณภาพและมาตรฐาน สุขภาพของคนสุขภาพของโลกในด้านสิ่งแวดล้อมพวกนี้เราต้องกลับมาคิดนี่หนึ่งของ demand driven ก็คือว่าต้องรู้ว่าตลาดต้องการอะไร กลับมาดูว่าแล้วเราทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อือฮึ
องคาพยพทั้งหมดทั้งประเทศไทยต้องเข้าไปช่วยเสริมเติมเต็มต่างๆ deforestation ของ deforestation free product ของยุโรป CBAM ของยุโรปนะฮะมาตรฐานสุขอนามัยของยุโรปของอเมริกาของญี่ปุ่นพวกนี้มันต้องส่งตรงไปที่เกษตรกรแล้วบอกเกษตรกรคุณค่อยๆปรับออกไป แต่ไม่ใช่บอกว่าผลิตเยอะคุณผลิตดิคุณผลิตไป
ครับ
เดี๋ยวพอราคาตกเราก็ออกมาประท้วงเดี๋ยวฉันจะเอาเงินไปแทรกแซงเธอนะก็จบกันไปมันก็จบในวันนั้นเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่มันก็จะเป็น
อืม ครับ
วนอยู่ในอ่างแบบนี้ผมคิดว่ามันถึงเวลาโดยการสรุปของวันนี้27นาทีว่า
ฮะ
เราจะต้องปฏิรูปภาคเกษตรและสินค้าเกษตรไทยโดยด่วนขีดเส้นใต้ท่านที่รักครับ
ค่ะ
ครับอ่ะจริงๆอาจารย์ก็หยิบเอานาฬิกาหรูมาให้เราเห็นภาพนะว่าถ้าเราอยากจะไปแบบนั้นมันต้องยังไงบ้างแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์คือมันต้องมีนวัตกรรมนะฮะเพราะว่านาฬิกาหรูเนี่ยมันมีนวัตกรรม
อือหือ
แล้วก็มันต้องมีการแปรรูปการทำ research and development ต่างๆซึ่งตรงเนี้ยมันยังขาดไปมากนะครับในสินค้าเกษตรไทยในมาเลเซียเนี่ยเขาทุ่มตรงนี้ค่อนข้างมากซึ่งตรงเนี้ย มันต้องมาช่วยกันแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวทำยังไงครั้งหน้าผมคิดว่าอาจารย์น่าจะมาคุยกับเราต่อว่ามันต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าอาจารย์ให้แนวทางเอาไว้ในเบื้องต้นก่อนเท่านี้นะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากนะครับในวันนี้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับดร.
สวัสดีครับ
พิริซ่าครับขอให้มีความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เช่นกันครับ
ค่ะ